สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกคน ตอนนี้ถึงขั้นตอน ขั้นตอนยังไง
บอกว่าโป้ครับ
ขั้นตอนโปขั้นตอนอุดรู กำลังถึงขั้นตอนอุดรูฟังนั้นอุดแล้วนะครับ อุดแล้ว มีตอนแล้วเนอะ ครับ ทีมงานอย่างไร
ทางสนุกครับ
ปะ ช่างวิษณุนะครับ
ครับ
ยุใส
อยู่บ้านไผ่ครับ
อยู่บ้านไผ่นะครับผมฝากเบอร์ได้ฝากเบอร์ติดต่องานได้
ครับศูนย์เก้าเจ็ดครับสองหกหนึ่งหกเก้าหนึ่งสามครับผม
โอเคครับพี่น้อง
ครับครับสร้างหนึ่งครับ
ก็ออกกล้องเล่น คนสิเบิ่งหลายอยู่เด้
ครับรับงานทั่วภาคอีสานนี่ครับพี่
รับงานทั่วภาคอีสานนะครับผมแล้ว ขัดพื้นไม้ ขัดพื้นไม้ให้นางอีกก่อน
ครับพื้นไม้ปูพื้นไม้ติดตั้งบันไดจังซี่นะครับพี่
ขัดพื้นไม้ติดตั้งบันได
ครับ ครับผม
นะครับปูพื้นไม้
ครับ
ปูบาเกงสิบอก
ครับแมนครับ
โอเค
เกี่ยวกับงานใหม่เนี่ย
เกี่ยวกับงานใหม่เกี่ยวกับพื้น
ครับแมนครับเกี่ยวกับพื้นครับ
กระเบื้องน้ำบ่
บ่ครับ
กระเบื้องบ่ได้เฮ็ดนะครับต้นไม้เป็นงานใหม่เด้อ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าแม่แม่พี่พี่น้องผู้ใดนะครับผม สนใจสร้าง เดี๋ยวตอนนี้ฮอด
ใจดีนะ
ขั้นตอนการ อุดรูนะครับ แล้วก็ขึ้นกับสิครับอีกรอบนึง แล้วก็ ค่อยสีลงสีเคลือบนะครับ ท้ายนี่สีหูใหญ่แน่จักหน่อย
แต่มันแข็งเรามันสิแน่นเลยครับเด็ดที่พวกเขาเลย
อืม ครับ
แข็งเป๊กเลย อันนี้คัดออกผมถือว่าแปลงให้มันเป็นสีใหม่ให้มันขายสีใหม่อีกเทียหนึ่งครับผม
อืม
เอากูขัดมาเขียน
พากันกินเขามาไปแล้วครับ
กินแล้วครับ
พาจะคนนี่หกคนบอก
แงมครับ
มาหกคนนี่นี่สร้าง สร้างหกคนครับพี่น้อง
ไม่ใช่ยาง
น้องรอเบิ้งนะครับ ตอนที่สร้างเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ้งนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวช่างอีกทีหนึ่งนะครับ